สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริยาเนตรแสงสี รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สรุปความรู้ที่ได้จากวิชานี้นะคะ หัวข้อแรก การจัดการสินค้าคงคลัง สินค้าคงคลัง หมายถึงของที่เราเก็บรักษาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคต เหตุผลที่ต้องมีสินค้าคงคลัง หนึ่ง เพื่อให้มีอัตราที่ประหยัด สอง เพื่อป้องกันความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สาม เพื่อรองรับความต้องการที่เป็นฤดูกาล สี่ เพื่อการเก็งกำไรค่ะ ทำไมต้องมีสินค้าคงคลัง ก็เพราะช่วยให้ผลิตสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง และเกิดความคุ้มค่าเชิงต้นทุนการผลิต เนื่องจากการผลิตต่อเนื่อง จะช่วยลดต้นทุนในด้านต่างๆ เช่น การติดตั้งเครื่องจักรค่ะ สินค้าคงคลังมี ห้า ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง คือสินค้าคงคลังที่อยู่ในรูปวัตถุดิบ ประเภทที่ สอง สินค้าคงคลังที่อยู่ในรูปของสินค้าที่อยู่ระหว่างการผลิต ประเภทที่ สาม สินค้าคงคลังที่อยู่ในรูปของสินค้าสำเร็จรูป ประเภทที่ สี่ สินค้าคงคลังที่อยู่ในในระหว่างการกระจายสินค้า และประเภทที่ ห้า คือ สินค้าคงคลังสำหรับการซ่อมบำรุง ยกตัวอย่างเช่น เราเปิดร้านอาหารตามสั่งนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ของเราจะอยู่ในประเภทไหนทั้ง ห้า ประเภทนี้ค่ะ และลักษณะสินค้าที่เป็น Dead Stock ยกตัวอย่างเช่น Out of date good สินค้าล้าสมัย ขายไม่ได้ เช่นเทปค่ะ การวางแผนความต้องการวัสดุ เป็นระบบที่เหมาะกับการผลิตสินค้าที่มีการประกอบวัสดุ หรือชิ้นส่วนเข้าด้วยกันเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมา เป็นขั้นตอนการผลิตที่แน่นอน เพราะต้องใช้ในการวางแผนในการสั่งซื้อวัสดุและวัตถุดิบในแต่ละครั้งค่ะ ปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัดหรือ อี โอ คิว เป็นวิธีที่ใช้ในการควบคุมคลังสินค้าที่นิยมใช้เนื่องจากง่ายต่อการนำไปใช้ค่ะ การสั่งซื้อที่ประหยัดเป็นจำนวนการสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุด ในการสั่งซื้อแต่ละครั้ง เพื่อบริหารสินค้าคงคลังไม่ให้มีสินค้าคงคลังเหลือมากหรือน้อยจนเกินไป ประโยชน์ของ อี โอ คิว คือทำให้สามารถรู้ว่าการสั่งซื้อสินค้าจำนวนเท่าใดที่เหมาะสมที่สุดค่ะ การจัดซื้อและการจัดหาคืออะไร มีความแตกต่างกันยังไง การจัดซื้อ เป็นกระบวนการที่มีหน้าที่รับผิดชอบการจัดหาวัตถุดิบต่างๆ ตามความต้องการของหน่วยงานต่างๆ ขององค์กร เป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงระหว่างองค์กรต่างๆ ใน supply chain ค่ะ ส่วนการจัดหาหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสรรหาผลิตภัณฑ์ หรือบริการโดยขอบเขตของกิจกรรมอาจจะกว้างขวางครอบคลุมถึงกิจกรรมระหว่างองค์กร เช่น กระบวนการคัดเลือกผู้ขายค่ะ การจัดซื้อจะแตกต่างกับการจัดหา การจัดซื้อมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายระยะสั้น ห้า เป้าหมายคือ หนึ่ง คุณภาพที่เหมาะสม สอง ปริมาณที่เหมาะสม สาม ราคาที่เหมาะสม สี่ สถานที่ที่เหมาะสม และ ห้า เวลาที่เหมาะสมค่ะ ส่วนการจัดหาจะมุ่งเน้นไปที่ยุทธศาสตร์ระยะยาวค่ะ เช่น การได้เปรียบในการแข่งขัน หรือความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายขององค์กรค่ะ ข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์นะคะ ข้อดี เราสามารถเลือกเรียนเวลาไหนก็ได้ตามความต้องการค่ะ สามารถเข้าไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนได้ตลอดเวลา ใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นหาข้อมูลได้อย่างหลากหลายค่ะ ข้อเสียนะคะ นักศึกษากับอาจารย์ก็จะไม่ได้พบหน้ากันแบบโดยตรงค่ะ ก็จะไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน การถามตอบในแต่ละครั้ง อาจจะไม่เกิดขึ้นในทันที นักศึกษาอาจจะไม่กล้าถามค่ะ อาจารย์ก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง การทำกิจกรรมบางอย่าง หรืองานบางอย่างจะต้องลงมือปฏิบัติ อย่างเช่น การทำแลบก็จะต้องเข้าไปทำในห้องถึงจะสามารถทำได้ค่ะ และการเรียนรู้บางอย่างอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอค่ะ ขอบคุณค่ะ